ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับบ้านกันนะคะ เดินกลับบ้านแบบ มืดมืด มืดไหมคะมืดนะ มืดจนนุชกลัวเลย โอ้มีมีคนมาทุกคน มีคนมา แขกค่ะ แขกค่ะ เห็นไหมคะ ดำดำมืดๆอะค่ะ แขกค่ะแขกแขกขายอะไรนะ ขายถั่ว ถั่วต้มอะไรเงี้ยค่ะ ขี่จักรยานขาย ปั่นจักรยานขายไปตามซอยอะไรเงี้ย ไม่กลัวหรือไงเนาะ แต่นุชกลัว มืดขนาดนี้ มองเห็นอะไรไหม ไม่เห็น เออ ไม่เข้าใจว่านุชจะถ่ายทำไม มันมืดอะเนาะ ไม่มีใครแอมแพมแล้วนุชก็ลืม ลืม ไอ้นี่ไข่ว่าจะมาลอง ที่ปลูกเห็ด ตอนนี้เราก็อยู่ บ้านแล้วนะคะทุกคนไม่เดินทาง ไม่รู้จะไม่ได้ยังไง ดู แล้วเจอกันนะคะ